Make my story 僕が唯一僕であるための誓いのような決意のような想いといつも生きていた。
เอาละครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆผู้ติดตามทุกคนนะครับแล้วก็ขอสวัสดีแฟนๆจากการ์ตูนเรื่อง My Hero Academia ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับเนื้อหาของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาดูทักษะการต่อสู้ต่างๆแล้วก็ท่าไม้ตายของเดกุนะครับว่าเขาเนี่ยมีทักษะการต่อสู้ยังไงแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีท่าโจมตีอะไรบ้างโอเคครับแล้วก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนี้กันนะครับก็ต้องขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าเนื้อหาในคลิปนี้มีเนื้อหาที่สปอยใครเป็นสายดูอนิเมะแล้วไม่อยากโดนสปอยก็กดปิดคลิปนี้ไปก่อนได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครเนี่ยไม่ซีเรียสกับการสปอยหรือว่าอ่านมังงะมาแล้วเราเนี่ยก็เข้าไปรับชมรับฟังคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับโดยเราก็จะมาเริ่มกันที่ทักษะแล้วก็สกิลของเดกุกันก่อนนะครับโดยสกิลที่มีติดตัวเดกุมาตั้งแต่เด็กๆเลยเนี่ยก็คือสกิลการวิเคราะห์ข้อมูลของฮีโร่นะครับเราเนี่ยก็จะเห็นกันได้นะครับว่าในตอนเด็กๆเดกุเนี่ยเขาจะชอบไปดูการทำงานของพวกโปรฮีโร่แล้วก็จะศึกษาข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับฮีโร่คนนั้นนะครับแล้วก็จะจดบันทึกลงสมุดก็เลยทำให้เดกุเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีทักษะในการวิเคราะห์สไตล์การต่อสู้ของศัตรูแล้วก็สามารถนำทักษะการต่อสู้ของศัตรูเนี่ยมาปรับใช้กับตัวเองได้ด้วยนั่นเองนะครับก็เหมือนเป็นการก๊อปปี้นะครับท่าทางการต่อสู้ของคนอื่นเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับตัวเองให้เป็นสไตล์การต่อสู้ของตัวเองนั่นแหละครับส่วนสกิลต่อมานะครับก็คือสกิลในการเป็นฮีโร่ก็คือสกิลเนี้ยมันจะมีเฉพาะคนที่มีจิตใจในการเป็นฮีโร่ที่แท้จริงเท่านั้นนะฮะเพราะว่าฮีโร่ที่แท้จริงเนี่ยพวกเขานะครับเวลาเจอคนร้องไห้หรือว่ากำลังขอความช่วยเหลือเนี่ยร่างกายของพวกเขานะครับมันจะขยับไปเองก็ยกตัวอย่างเช่นตอนแรกเลยนะครับตอนที่บาคุโกเนี่ยโดนเจ้ามนุษย์โคลนจับตัวนะฮะในตอนนั้นเดกุเนี่ยก็ได้วิ่งเข้าไปช่วยนะครับโดยที่ร่างกายเนี่ยมันขยับไปเองทั้งๆที่ในตอนนั้นเขาเนี่ยยังไม่มีอัตลักษณ์เลยนะครับแต่ว่าร่างกายเนี่ยมันก็ขยับไปแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะเป็นข้อดีหรือว่าข้อเสียนะครับในการที่ร่างกายเนี่ยมันขยับไปเองแต่ก็ถือว่าเป็นนิสัยที่ฮีโร่ทุกคนเนี่ยควรจะมีนะครับเพราะว่ามันเป็นนิสัยที่แบบว่า <laughs> โคตรฮีโร่เลยเนาะก็ขอเรียกเป็นสกิลนะครับหรือว่าจะเรียกว่าเป็นนิสัยส่วนตัวก็ได้นะเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะมีนิสัยแบบนี้ก็ขอรวมเป็นสกิลติดตัวของเดกุไปเลยนะครับผมโอเคครับและต่อมาเราก็จะมาดูท่าโจมตีต่างๆของเดกุกันบ้างนะครับว่าตอนนี้เขาเนี่ยใช้ได้กี่ท่าแล้วก็มีท่าโจมตีอะไรบ้างโดยท่าแรกเลยนะครับที่เราเห็นเดกุใช้เนี่ยก็คือท่าสแมัชซึ่งท่านี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับก็จะเป็นการรวมพลังไปที่จุดเดียวแล้วก็ต่อยไปตรงๆนะครับซึ่งวิธีการใช้ที่ออไมเนี่ยบอกเดกุมานะครับก็คือให้ขมิบก้นให้แน่นๆแล้วก็ตะโกนไปว่า Smash ความแรงเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ในตอนนั้นที่ใช้นะครับถ้าเกิดว่าต่อยไปแรงๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศได้เลยนะครับสำหรับท่า Detroit Smash โอเคครับและท่าต่อมานะครับก็คือท่า Delaware Smash ท่านี้นะครับก็จะแตกต่างจากท่า Detroit Smash อยู่นิดนึงนะครับก็คือจะเปลี่ยนจากการรวบรวมพลังไปที่ทั้งแขนเป็นการรวบรวมพลังไปที่ปลายนิ้วแล้วก็ดีดเพื่อสร้างแรงลมอัดอากาศหรือว่าสร้างเป็นคลื่น wave แทนนะครับท่านี้เนี่ยก็จะไว้สำหรับโจมตีระยะกลางหรือว่าระยะไกลนะครับซึ่งที่มาของท่า Delaware Smash เนี่ยมันก็มาจากการที่เดกุเนี่ยเขาต้องการลดภาระที่แขนนะครับเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยเดกุเขายังไม่สามารถควบคุมพลังได้ก็เลยทำให้เขาเนี่ยต้องคิดค้นหาวิธีนะครับที่จะทำให้แขนไม่หักระหว่างการต่อสู้ก็เลยเปลี่ยนจากการให้แขนหักเนี่ยเป็นการให้นิ้วหักแทนนะครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเขาก็สามารถควบคุมพลังได้แล้วนะครับนิ้วกับแขนเนี่ยก็ไม่หักแล้วนะฮะเพราะว่าได้ปลอกแขนกับถุงมือ Air Force มานะครับก็เลยเปลี่ยนเป็นชื่อท่า Delaware Smash Air Force แทนนะครับผมโอเคครับและท่าต่อมานะครับก็คือ One for All Full Cowling ซึ่งท่านี้เนี่ยก็เป็นท่าที่เดกุเขาคิดค้นขึ้นมาเองนะครับและกระบวนการการทำงานของท่านี้นะครับก็จะเป็นการปล่อยให้พลังเนี่ยมันไหลเวียนไปทั่วร่างกายนะครับเพื่อใช้เป็นการเพิ่มความเร็วความแข็งแกร่งความคล่องแคล่วว่องไวแล้วก็สามารถใช้เสริมกับท่าอื่นๆได้ด้วยนะฮะก็อย่างเช่นในตอนแรกนะครับตอนที่เดกุเนี่ยเขาเพิ่งเริ่มเปิดใช้พลัง One for All Full Cowl ใหม่ๆในตอนนั้นนะครับเขาจะควบคุมพลังได้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมันก็กลายเป็นผลพลอยได้ไปด้วยนะครับกับท่าอื่นๆเนี่ยที่เขาจะได้ใช้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามค่าพลังของ One for All Full Cowling ก็อย่างเช่นใช้ Delaware Smash ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้ Detroit Smash ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งที่มาของท่า One for All Full Cowling นะครับมันก็เป็นการผสมผสานระหว่างการเคลื่อนไหวที่ผาโผนของบาคุโกผสมผสานกับการเคลื่อนไหวที่ว่องไวของแกนโทริโนก็เลยออกมาเป็นท่า One for All Full Cowling นั่นเองนะครับก็ถือว่าท่านี้เนี่ยเป็นท่าที่สำคัญที่สุดแล้วนะครับในการใช้ท่าต่างๆของเดกุถ้าให้เปรียบเทียบท่า One for All Full Cowling เนี่ยก็เปรียบเสมือนออไมนะครับใช้ร่าง Muscle Form หรือว่าร่างกล้ามบึกนั่นเองนะครับผมโอเคครับและท่าต่อมานะครับก็น่าจะเป็นท่าที่รุนแรงที่สุดแล้วนะครับตั้งแต่เดกุเนี่ยใช้มานะครับก็จะเป็นท่า One for All หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ Delaware Detroit Smash ก็จะเป็นการผสมผสานนะครับระหว่างท่า One for All Full Cowling Detroit Smash แล้วก็ Delaware Smash นะครับเข้าด้วยกันก็น่าจะเป็นท่าไม้ตายของเดกุแล้วนะครับสำหรับท่านี้ซึ่งผมก็จะขอพูดอีกสักหนึ่งรอบนะครับสำหรับท่า One for All หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยจริงๆเดกุเนี่ยเขาไม่ได้ใช้พลัง One for All หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์นะครับจริงๆเนี่ยมันเป็นเพียงแค่การตะโกนเพื่อปลุกความฮึกเหิมของตัวเองก็เท่านั้นเองนะครับผมโอเคครับและท่าต่อมานะครับก็จะเป็นท่า One for All Full Cowl Shoot Strike ก็จะเป็นท่าที่มีการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดแล้วนะครับสำหรับเดกุเพราะว่าท่านี้เนี่ยจะเป็นท่าที่เปลี่ยนการต่อสู้ของเดกุไปโดยปริยายเลยนะครับเพราะว่าท่านี้เนี่ยมันเป็นท่าที่ใช้ขาต่อสู้นะฮะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเดกุนะครับเขาจะใช้แขนต่อสู้ทำตามออไม แต่ว่าเนื่องจากแขนเขาเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บสาหัสหลายรอบเกินไปนะครับจนทำให้เขาไม่สามารถใช้งานหนักที่แขนได้อีกแล้วเพราะว่าถ้าเกิดแขนเขาเนี่ยหักอีกรอบนึงเขาจะไม่สามารถใช้งานแขนไปได้ตลอดชีวิตเลยนะครับก็เลยเป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้เดกุเนี่ยเขาต้องคิดค้นท่าที่ใช้ขาต่อสู้ขึ้นมาเพื่อจะทดแทนแขนที่ใช้งานหนักไม่ได้นั่นเองนะครับผมโอเคครับและท่าต่อมานะครับก็จะเป็นท่าที่ต่อยอดมาจากท่าที่แล้วนะครับก็คือท่าเซนหลุยสแมชท่านี้นะครับก็จะเป็นท่าที่เอาไว้สำหรับโจมตีโดยตรงเลยนะครับก็เป็นท่าที่สามารถใช้สำหรับปิดชีพคู่ต่อสู้ได้เลยโดยเดกุนะครับเขาจะทำการกระโดดขึ้นไปที่สูงนะครับแล้วก็ม้วนตัวเตะคู่ต่อสู้นะครับแบบกดมาที่พื้นแบบเต็มแรงก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดใครเนี่ยโดนท่านี้เข้าไปนะครับก็เตรียมตัวนะครับเก็บเสื้อผ้าไปเฝ้ายมบาลได้เลยนะครับซึ่งท่าต้นแบบของท่าเซนหลุยสแมชนะครับมันก็มีท่าต้นแบบมาจากท่าลูกเตะของอิดะนั่นแหละครับเพราะว่าเดกุเนี่ยเขาเป็นคนไปให้อิดะสอนนะครับเพราะว่าอิดะเนี่ยเขาเป็นคนที่ใช้ขาได้ดีที่สุดแล้วนะครับในห้อง เอ เดกุเนี่ยก็ได้เอามาประยุกต์ใช้กับท่า One for All Full Count ของตัวเองนะครับแล้วก็จนกลายเกิดเป็นท่าเซนหลุยสแมชนั่นเองนะครับผมโอเคครับและท่าต่อมานะครับก็จะเป็นท่า backflip หรือว่าท่าที่ใช้กับอัตลักษณ์แส้ดำนั่นเองอัตลักษณ์แส้ดำเนี่ยก็เป็นอัตลักษณ์ที่เดกุเขาเพิ่งได้รับมาล่าสุดนะครับก็เป็นอัตลักษณ์ที่สามารถใช้หยิบจับสิ่งของช่วยเหลือผู้คนหรือว่าใช้โจมตีก็ได้เหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นอัตลักษณ์ที่สามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบมากๆนะครับสำหรับอัตลักษณ์แส้ดำโอเคครับและท่าสุดท้ายนะครับของเดกุเนี่ยก็คือท่า Manchester Smash ท่านี้นะครับก็จะเป็นท่าที่เขาเนี่ยกระโดดขึ้นไปที่สูงนะครับและก็ม้วนตัวนะครับเพื่อใช้ส้นเท้าเนี่ยตวัดไปที่คู่ต่อสู้นั่นเองนะครับก็เป็นท่าที่เดกุเนี่ยเขาได้ใช้ใส่จิสกิในซีซั่นที่สี่นะครับผมโอเคครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับทักษะการต่อสู้แล้วก็ท่าไม้ตายของเดกุก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่าในอนาคตเนี่ยเดกุนะครับเขาจะคิดค้นท่าไม้ตายอะไรใหม่ๆขึ้นมาอีกนะครับก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปนะครับซึ่งผมเนี่ยก็ขอเสริมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับว่าในตอนนี้เดกุเนี่ยเขานะครับใช้พลัง One for All สามารถควบคุมพลัง One for All อยู่ได้ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถ้าเกิดแบบขีดจำกัดจริงๆเนี่ยก็จะควบคุมอยู่ได้ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคครับและสุดท้ายนะครับถ้าเกิดใครเนี่ยชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับและถ้าหากมีข้อมูลตรงไหนเนี่ยผิดพลาดประการใดหรือว่าผมเนี่ยตกหล่นไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้สวัสดีครับ